ยละนะ สาธุนาเห็นกำเงินมาเฮ็ดบุญ ก็สิรุ่นไกลกันเนาะแม่คอยกับเจ้า สาธุนั่นเด้อสาธุสุขคนอายุมั่นขวัญยืน ขออนุโมทนาการนมัสการหลวงพ่อบ่เหลียวเห็นเพิ่นบังกกใหม่ค่ะ ลาวาโอน้อเหลียวไปทางเหนือพุ่นเวียงจันทน์ปากน้ำงึมเห็นตะดอนต่อขันขันต่อแจ้งกระแสน้ำปันปิว เหลียวไปที่บนฐานโพธารามกำบ้านปงลอดตามสายแม่น้ำโขงเห็นตังเงาพอข้าสิลงแกงท่ากระเบา หลิงไปนาดอนนาคำน้ำไหลโซสุดที่โอยแล้วกันโดดีให้กับใจเนื้อ เห็นตะเหือเศร้าขายวนแก้วอยู่ริมทา เห็นลูกค้าสาดสอนเขียวสะอื่นปงใบ ยามเมื่อแลลงไตลำโขงแจ้งจันปางเหลียวไปทางฝั่งซ้ายสิเห็นบ้านหมู่ผู้ไทย เหลียวลงไปทางน้ำตามฟังกระแสสน ยานมันเพพังหักสิคนจมลงน้ำอันแดในของกวางลำของไหลงามเห็นแต่น้ำฟาดฟง สิตีตอง ตะลิงเนื้อ ละนะ โอ้น้อยเลี้ยวไปกำดอนเจียงหิวหุ่มเห็นตะขาดพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำคนวายอยู่บ่เศร้า หากเป็นถาดพระเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐม เป็นที่เจดีย์สูงหมู่คนถนอมบายเลี้ยวลงไปทางใต้ดอนสังข้ามาเวทล้มหักตีผาตองกระแสนางไงละออง ขวางหักไหลตกคงดอนคงไต่เมืองกีดอนคงอยู่ไต่หันเน้มใดแม่นลีพี หนีไปดอนในพุ่นดอนมดแดงแจ้งสมปอย ดอนมันลอยอยู่ใต้ ไปหันแม่นทะเล ว่าพันละนาคงมันคงไหลบอนไหลไปตกใส่งอนคงกระสุดทอนี้สิไหลเลียว สู่ ทะเลสู่ทะเล ละนา โอ้ ลำลำอีกพะนะ ผู้อื่นก็บ่ได้ลำหรอกคันลำอีกแม่ ถ้าปิดท้ายเนาะโอ้ลำดีสาธุ ขอบคุณหลายๆให้กำลังใจกันกับผู้เฒ่ารุ่นเราข้าวเดียวกัน อีแม่นี่สุดยอดก็มูค่ะฟ้อนใส่รองกับเป็น สุดยอดมากค่ะอ่ะอันนี้เป็นแบบรากเหง้าหมอลำเนาะบัดนี้ทีมขอนแก่นเพิ่นให้ยี่สิบนาทีหารกันเด้อ เอาป้าคือให้หลายกว่าหมู่ อ๋อในฐานะเป็นเจ้าภาพ ให้หนึ่งชั่วโมงพะนะ เอาขั้นให้หนึ่งชั่วโมงนี่ขออนุญาต ลำแบบเก่าแล้วบัดนี้ก็มาลำแบบใหม่เพื่อให้พี่น้องตั้งใจเบิ่งว่าเก่ากับใหม่ความแตกต่างกันจังใดบางหนึ่งในรากเหง้าหมอลำยับเข้ามายับเข้ามาหมอลำก่อนเขาเกิดจากหมอลำพื้น มหาลำก่อน มหาลำก่อนมหาลำมูลำเพิ่นลำก่อนประยุกต์จนมาถึงปัจจุบันเขาเอิ่นว่าหมอลำก่อนสิ่ง เอาแบบเก่าแล้วเอาแบบใหม่เนาะ โศกสันลำพันนี่แม่จินหอดผู้เบาเก่า จินหอดด้วย <laughs> สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะรับความจริงเอาเกินค่ะอาจารย์นักดนตรี เอาแบบใหม่แล้วก็ยาวตอนเลยเนาะบ่โอละน้อยอีกเนาะ อ่ะมันคือตั้งท่าค่ะแต่คู่นั้น <laughs> ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อสาธุบ่ได้ยินกับหลวงพ่อให้ผู้อื่นห้องแทน สาธุอนุโมทนาบุญแล้วก็ล่ำถวายเสียงกัน อาจารย์มีฟังแบบสมัยใหม่ค่ะได้ก่อนหมอลำกลอนสอนเสียงแคน มอบให้ผู้สาวรุ่นกลางๆค่ะรุ่น <laughs> สาวเมโลกอน เราฟังเสียงแคน ดังจน เสียงล้านปนออกมา ก่อน ผู้ฟังเตรียมเด้ออาฟอนสะอ่อน โอ้แบบอีสาน เสียงลำแคนคือมรดกคู่บ้านสืบสานต่อกันยาวนาน ภูมิปัญญาคนอีสานสร้างตำนาน มาโดนแล้ว อ้าวง่ายใส่จังหวะหมอลำกรประยุกต์ ใน หมอลำกรสอนเสียงแคนค่ะ มาให้พี่น้องทุกคนทุกคนได้พี่น้องเด้อ ผู้อยู่ทั้งถวายเสียงผู้อยู่ล่างถวายมือได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อ หมอลำกรสอนสอนเสียงแคน ลำต่อยเต้นไล่สุดแอนเสียงแคนกำลัง ไล่ลังลังนางเสียงแคนถักหมอลำเท่ากันเสียงแคนเจ้าตัวจันจันลำเตยมันมันหังสา เสียงลำแคนกล่อมดินแดนอีสานสุขี ในสิ่งที่ลีความสิ่งที่ซาบซึ้งใจ ว่าด้วยความงามของธรรมชาติสร้างไว้ในศิลปะศาสตร์ของเราไทยซึ่งมีความสร้างบ้านนา งานเรือหลักถ้าเป็นว่าไม่มาตั้งแต่ตัวงานเรือ งานแต่ถึงมอมาตั้งแต่ตัวตั้งแต่ตัวอันเขาเขาสู้บกหากพอแม่สักสิไม่ตายละไม่ยังไม่ยังไปตามคำหัวอาเทือนเอาหลังแม่เขาที่ไปที่มายังดึงหัวอยู่ข้างข้างหัวถึงเขาถูกเสียงในจันเทศของข้าเสียงในจันเทศของข้าเสียงยังอยู่อีสานพันเทศก็ตั้งแต่เชียงแคนแคนหาแคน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 หาเข้าแคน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 จะหาความจะจะจะเป็นแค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 นต่อยกันต่อยกันต่อยกัน กันเสียงแค่ต่อต่อยแค่กันเสียงแค่ต่อต่อยกันแล้วก็อยู่กันละมาต่อยอยู่ตัวอยู่ตัวเยอะเยอะกัน กันกันเยอะเยอะ กันกันเยอะเยอะกันยอมมาลงฟอน ใส่ กัน ได้บุญหลายๆกับพี่น้องเด้อ ผู้ใดฟอนใส่หมอลำผู้นั้นคือคนทันสมัยค่ะ ยังคนทันสมัยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ลูกสาวในรักอีกก็ไม่อยู่ห่างคือ แสดงว่าค่าโตพิเศษที่หนูจะการนุ่งกันนุ่งพิเศษก็มู เบิ่งเด้อลูกสาวไปเบิ่งเอากันเด้อ สอนความงามในธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งเกื้อกูลใจหมอลำสุขสัมพันธ์ไทยขาดแคลน หมอลำดูสัญญามีคู่ใจโมแค่แคนแฟนขับกลอนที่เริ่มแคนแคนสุขใจสะท้านว่าแคนหมอลำใจสะท้านว่าแคนหมอลำส่งเสริมความพูนเพื่อหนุนคุณทางวัฒนธรรม เสียงแคนเสียงลำเป็นสื่อกลางวัฒนธรรมชาวอีสาน ฟังเอาจิตใจสร้างสุขในที่ต้นทำการสืบทอดกันมายาวนานเป็นถิ่นข่าวพระธาตุน้ำลำ ข่าวพระธาตุน้ำลำ หมอลำขมุนแม่คุมตาหมอลำขมุนแม่คุมตาสร้างที่สันให้ถึงใจหันแกนเมืองแห่งเอกลักษณ์คารัง คาลังคาลังคาลัง คนชาวผิวอยู่ผู้ไทย มีไว้ต้องมีโป๊ะมีเหงา มีไว้ต้องมีโป๊ะมีเราแต่อะไรคงรับไปนั่งต้นนั้น ยังอย่าไปนั่งต้นนั้นนะต้นรถเธอสามารถจะโป๊ะหนัก โป๊ะเราโป๊ะผู้ยาอย่าหลงของไปยังว่าของไอ้ ของไปยังว่าของไอ้เอาใจใส่ด้วยใจหัก ให้เสียงเพลงเสียงร้อง เสียงลำ ไป เดี๋ยวจะฝากไปค่ะ ยืนแป๊บนึง ขออนุญาต จะใครท่าจุก ฝากไปกับพี่น้องท่าเดี๋ยวไปพร้อมใส่กระโหลกแบบนี้อันหนึ่งสองสาม ขอความเจ็บไปหน่อยค่ะ อีกทีค่ะหนึ่งสองสามบัวลำพาเฮ็ดหนึ่งสองสาม ขออนุญาตหัวต่ออายุเนี่ย ไปหามาถือกับแต่อีหลาไม่ได้ใส่ แม่ก็คือว่าเคยเห็นเจ้าจะเจอเจ้ามันคือฟอนถึงเลยครับ เกินที่อีกตั้งหาก สาธุค่ะสาธุนะ อ๋อเอาสักแห้งนิดนึงเด้อ ค่ะอันนี้เป็นเป็นบุญวาสนาเนาะเดี๋ยวมาพอกันเดี๋ยวมาม่วนอีหลาเศร้ามีแห้งก่อน ตอนนี้นัดกันหน้าหันกันในระหว่างชั่วโมงหนึ่งขอเวลาอะไรเป็นแม่ละตีจะหานาทีเด้อ นี่ก่อนหนึ่งที่ทรงใจไปชายแดนเอาบุญซึมสักกันยังสูบเสาที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อาจารย์สันเนาะ อ่ะตอนนี้เริ่มต้นจาก หัวหน้าทีมคือ ประธานชมรมหมอลำกรมหาวิทยาลัยขอนแก่น พวงเพชรกาลพันธ์ค่ะ ของแม่ละติในแม่น้ำนายกสมาคมหมอลำเมืองขอนแก่นมาพร้อมเพรียงกัน หลังจากนั้นก็เกินผู้เดียวแล้วก็ยาวต่อในหนึ่งชั่วโมงขอเวลาห้านาทีเนี่ยจะรำสุดท้ายโอเคนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยผู้ฟ้อนก็ได้สาธุเด้อได้บุญได้อะไรค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่น้องอำเภอเปือยน้อย สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสาวพวงเพชรกาลพันธ์ค่ะศิลปินมรดกอีสานประธานชมรมหมอลำกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะคะได้เป็นตัวแทน อ่าภาคหมอลองหมอลำ พี่น้องหมอลำเข้ามาเอาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะถวายเทียนพรรษาให้ได้บุญนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้สุขีสุขีตลอดไปอ่าตลอดปีตลอดไปทุกผู้ทุกคนและก็ส่วนส่งบุญส่งกุศลไปหาทหารผู้อยู่แนวหน้าเนาะพวกรักษาประเทศชาติเป็นหัวของชาติให้เฮาเนาะแม่เนาะให้สุขุสุขคนแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออ้ายพี่ทหารหารเฮาเด้อ